คำเชิญ สมาคมท่องเที่ยวกาตาร์และ ที ที พี เอ ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวชาวไทย ร่วมสัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษบนเส้นทางท่องเที่ยวที่เชื่อมโยงอารยธรรมและธรรมชาติของจังหวัดสระแก้วสู่เมืองเสียมเรียบและพระตะบองประเทศกัมพูชา สมาคม ที ที พี เอ และกาตาร์ขอเป็นเจ้าภาพจัดกิจกรรมสุดพิเศษนี้ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า มีนาคมที่จะถึงนี้ สิ่งที่คุณจะรับได้ ประสบการณ์การขับขี่ที่น่าตื่นเต้น เส้นทางที่คัดสรรมาอย่างดี เพื่อความสนุกสนานและความปลอดภัยในการขับขี่ อิ่มเอมกับอารยธรรม นครวัดเยี่ยมชมสิ่งก่อสร้างทางศาสนาที่ใหญ่ที่สุดในโลก สัมผัสความยิ่งใหญ่และงดงามของสถาปัตยกรรมของโบราณ ปราสาทบายน ชมปราสาทที่มีใบหน้าหินแกะสลักจำนวน ห้าสิบสี่ หน้า ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นและน่าทึ่ง ศิวลึงค์พนมกูเลน สักการะศิวลึงค์ศักดิ์
การเผยแพร่คลิปวิดีโอของเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวของกัมพูชา ความยาวนาทีเศษ พูดภาษาไทยตะกุกตะกักบ้าง ประเด็นหลักคือเชิญชวนคนไทยเที่ยวเขมรด้วยภาษาไทย ทำเอาชาวเขมรไม่ปลื้ม อยากให้ใช้ภาษาของพวกเรา หรือใช้ภาษาสากล ทำไมต้องใช้ภาษาของพวกเสียม มีคำวิจารณ์อีกมากมาย ต่อว่าต่อขานเจ้าหน้าที่ กระทบมาถึงไทยอีกต่างหาก กลายเป็นประเด็นร้อนในโซเชียลมีเดีย ติดตามรายละเอียดทั้งหมดในช่วงต่อไปกันครับ และก่อนอื่น ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามาสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กัน และอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้กับสารพัดสารพัน ยังไงก็ฝากติดตามผลงานกันต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ พบกับสารพัดสารพันกันอีกเช่นเคยครับ ในขณะที่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา จังหวัดสุรินทร์ที่ปราสาทตาเมือนธมยังคงมีชาวเขมร เดินทางมาท่องเที่ยวที่บริเวณตัวปราสาทกันอย่างต่อเนื่อง ส่วนหนึ่งยังมีความเชื่อว่าบริเวณปราสาทตาเมือนธมอยู่ในพื้นที่ประเทศกัมพูชา แต่ก็ยังมีข้อสงสัยตั้งคำถามด้วยความไม่พอใจในทำนองว่าทหารไทยมาอยู่ที่บริเวณปราสาทได้ยังไง ยังคงมีความคลุมเครือความตึงเครียดตามแนวชายแดนบริเวณนี้ และเมื่อมีเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานด้านการท่องเที่ยวของกัมพูชา เชิญชวนคนไทยไปเที่ยวด้วยภาษาไทย ถึงแม้สำเนียงจะไม่ชัด ตะกุกตะกักไปบ้าง ต้องเรียกว่าเป็นความพยายามที่ทางกัมพูชาเตรียมเป็นเจ้าภาพ ชวนนักท่องเที่ยวชาวไทย ด้วยการขับขี่ไปตามเส้นทางสระแก้วไปเสียมราฐและพระตะบอง ไปสัมผัสกับสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญ เช่นนครวัดนครธมเป็นต้น ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า มีนาคมที่จะถึงนี้ นี่เป็นรายละเอียดคร่าวๆจากคลิปวิดีโอความยาวหนึ่งนาทีเศษ ซึ่งทำให้ชาวเขมรหัวร้อน เข้ามาต่อว่าต่อขานวิพากษ์วิจารณ์เจ้าหน้าที่ท่านนี้ ด้วยวิธีคิดที่แปลกหลายคนเลยนะครับ ที่มีความคิดเห็นไปในทำนองว่าทำไมต้องใช้ภาษาไทยทำไมไม่ใช้ภาษาเขมรหรือภาษาอื่นที่เป็นภาษาสากล เรียกว่าเป็นความคิดที่พิลึกดี เพราะเขาชวนคนไทยไปเที่ยวเขมร จะให้เขาพูดภาษาอะไร ถ้าไม่ใช่ภาษาไทยใช่ไหมครับ แต่ก็ยังมีชาวเขมรบางคนเข้าใจว่าทำไมถึงต้องใช้ภาษาไทยในการสื่อสาร และยังคงมีบางคนต่อว่ากล่าวหาพาดพิงมาถึงประเทศไทย ด้วยความอคติ ตามความเชื่อเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่ถูกปลูกฝังกันมา ในส่วนของคนไทย เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น โต้แย้งชาวเขมรบางประเด็น พูดถึงสถานการณ์กระทบกระทั่งตามแนวชายแดน การเคลมวัฒนธรรมไทย ความปลอดภัยของการเดินทางและยิ่งเห็นคอมเมนต์ของชาวเขมร บางคนถึงกับสงสัยว่าจะมีคนไทยอยากไปเที่ยวไหม ครับไปฟังตัวอย่างความคิดเห็นของชาวเขมร และความคิดเห็นจากพี่น้องชาวไทยของเราโดยละเอียดจำนวนหนึ่งกันครับ ในส่วนแรกก็จะเป็นความคิดเห็นจากชาวเขมรนะครับ คนแรกเขาบอกว่า พวกเขายึดที่ดินของเราและเชิญให้พวกเขามาดู คนต่อไปเข้ามาคอมเมนต์ว่าอายเขา เขาไม่พูดเขมรอังกฤษ ภาษาไทย แม้แต่เขมรยังเป็นภาษาประจำชาติ คนไทยไม่เอาภาษาเขมรมาฟังเข้าใจไหม มุมมองต่อไปกล่าวว่าไม่มีภาษาอื่นให้พูดแล้วหรือ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าการพูดภาษาสากลเป็นภาษาอังกฤษอย่างถูกต้อง คนต่อไปต่อว่าเจ้าหน้าที่ท่านนี้ว่าท่านผู้ทรงคุณวุฒิไม่มีความละอาย ความคิดเห็นถัดไปบอกว่าเขามาจากใครทำไมไม่พูดเขมร เพราะทำที่เขมรไม่ได้ทำที่เสียม ที่คนอาจจะเข้าใจผิด มีคอมเมนต์ตอบกลับว่าคุณเห็นพาดหัวทัวร์ไหม นักท่องเที่ยวได้รับเชิญ ให้เข้าร่วมท่านเป็นนายกสมาคม ชาวเขมรคนแรกตอบกลับคอมเมนต์ว่าผู้นำจะเป็นเขมรหรือสยาม ผู้สยามเรียกว่าสยาม ถ้าพูดภาษาอังกฤษเรียกว่าทั่วไป มีอีกคนตอบกลับเพิ่มเติมชาวเขมรคนแรกว่า โปรดทราบการประชุมครั้งนี้มีแต่เขมรกับไทย เขาถึงพูดไทยแบบนั้น ถ้ามีหลายประเทศเข้าร่วม เขาจะพูดภาษาอังกฤษ ความคิดเห็นถัดไปบอกว่า ถ้าคุณเป็นเขมร คุณควรพูดภาษาชาติ มีคอมเมนต์ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า เสียมฟังเขมรได้ไหม ขอเชิญนักท่องเที่ยวในจังหวัดสระแก้ว เข้าร่วม ท่านคือนายกสมาคมการท่องเที่ยว ครับจากคอมเมนต์ข้อมูลของชาวเขมรคนนี้ เจ้าหน้าที่ที่ทำคลิปเชิญคนไทยไปเที่ยว ที่เขมรด้วยภาษาไทยก็คงจะเป็นนายกสมาคมท่องเที่ยวของเขมร หากข้อมูลนี้ไม่ผิดพลาดนะครับ ชาวเขมรคนต่อไปเข้ามาตั้งคำถามว่าทำไมต้องพูดภาษาสยาม มีคอมเมนต์ตอบกลับจากคนไทยเราว่า เชิญชวนการท่องเที่ยวเข้าเขมรจะให้พูดเขมร แล้วใครเขาจะไปเที่ยวเขมร และมีอีกคอมเมนต์ตอบกลับเพิ่มเติมชาวเขมรคนนี้ว่า คนเขมรมาขอให้ไทยเที่ยว แต่ดูคนในประเทศพูดแบบนี้ ร้างไปเถอะไม่ไปเที่ยวกัมพูชา ไทยไม่เดือดร้อนเลย ไทยรอจัดสงกรานต์เดือนหน้าเตรียมรับนักท่องเที่ยวดีกว่า ความคิดเห็นต่อไปบอกว่า คนไทยห่วงความปลอดภัยมากกว่าเขมรมาไทยอยู่อย่างไม่หวาดระแวง แต่คนไทยต้องระวังตัวตลอด คนเขมรยังมองไทยเป็นศัตรูตลอดจะเที่ยวไหม มุมมองถัดไปบอกว่าหน้าเฟซสื่อ มีแต่เรือปืนใหญ่และรถถังเขมร ประชิดชายแดนไทยใครจะกล้า คนต่อไปบอกว่าฟังคนเขมรคอมเมนต์ก็แปลก เชิญชวนคนไทยให้คนไทยไปเที่ยว ถ้าพูดเขมรคิดว่าคนไทยจะรู้เรื่องหรือ พูดกันไม่คิด พูดไทยไม่ชัด แต่คนไทยฟังออก ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าคนไทยเคยเป็นนักท่องเที่ยวที่ไปเยือนกัมพูชามากเป็นอันดับต้นๆ ในแต่ละปีตั้งแต่มีปัญหาที่เขมรเคลมวัฒนธรรมและชุดประจำชาติไทย อาหารหรือหลายๆ สิ่งของไทยทำให้คนไทยไม่อยากไปกัมพูชาอีกเลย ครับตรงนี้ต้องขอแทรกข้อมูลนิดนึงนะครับ เพราะว่ากระทรวงการท่องเที่ยวของกัมพูชาเปิดเผยสถิติตัวเลขด้านการท่องเที่ยวว่า ปีที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าไปเยือนเขมรประมาณหกล้านเจ็ดแสนคน นักท่องเที่ยวต่างชาติที่ไปเยือนกัมพูชา ห้า อันดับแรกได้แก่ ไทย เวียดนาม จีน ลาว และสหรัฐอเมริกา ดังนั้นคนไทยเรายังคงเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติอันดับหนึ่งที่ไปเยือนกัมพูชาเมื่อปีที่แล้ว เอาละครับ ต่อไปเป็นความคิดเห็นปิดท้ายนะครับ บอกไว้ว่า ถ้าเขาพูดภาษาเขมร คนไทยจะรู้เรื่องไหม ครับ นี่ก็เป็นเพียงตัวอย่างความคิดเห็นบางส่วนของพี่น้องชาวไทยและเขมร ที่มีต่อกรณีคลิปวิดีโอเชิญชวนคนไทยให้ไปเที่ยวเขมรด้วยภาษาไทย มันก็คงจะไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะเป็นการเชิญชวนคนไทยไปเที่ยว ก็ต้องใช้ภาษาไทยเพื่อให้คนไทยเข้าใจ แต่ที่พิลึกก็คือความคิดเห็นของชาวเขมรหลายคน จะให้พูดภาษาเขมร พูดภาษาอังกฤษหรือภาษาสากล รวมถึงทัศนคติที่มีเกี่ยวกับประเทศไทย การเชิญชวนคนไทยไปเที่ยวเขมรครั้งนี้ ผลตอบรับจะเป็นอย่างไรบ้าง หากมีความคืบหน้าก็จะมาบอกเล่ากันนะครับ และนี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดที่นำมาฝากกันในคลิปนี้นะครับ รับชมคลิปแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง แสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป หากมีข้อมูลคำพูดใดคลาดเคลื่อนไปกราบขออภัยมาณโอกาสนี้ และก่อนจะจากกันไปควรกดติดตามสารพัดสารพันช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องสารพัดสารพันถือเป็นการสนับสนุนและให้กำลังใจในการทำคลิปกันต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอให้ทุกท่านสุขกายสบายใจมีเงินทองเหลือกินเหลือใช้ และร่ำรวยกันทุกคนเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ